ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Cuff อร่อยดีกินแล้วยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ทำมาหากิน แหมและคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขออนุญาตออกมาตากอากาศเย็นๆนิดนึง เพราะว่าเราอยู่ที่ตลาดสดธนบุรี
ทอม บุรี
วันนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก ความสะอาดมาที่หนึ่งอาหารอร่อยมารวมกันที่นี่กว่า ห้าร้อย ร้าน มีทั้งฝั่งตลาดสด มีทั้งอาหารที่พร้อมรับประทาน
ถ้างั้นอย่าช้าพูดตรงนี้เราเข้าไปดูดีกว่า
เหมือนหิวนะเราอะ
Yeah, always you. I'm always hungry.
มา คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่าไว้ดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันได้บ้าง อาจจะไม่ครบทุกร้าน แต่ก็เต็มใจที่จะไปทุกร้าน มา
Okay, let's go.
ตลาดสดธนบุรีอยู่ติดถนนบรมราชชนนีเลยค่ะ ใกล้ๆกับพุทธมณฑลสายสองค่ะคุณผู้ชมมาง่ายที่จอดรถสะดวกสบายตลาดสะอาดสะอ้าน ทางเดินกว้างขวางเหมาะกับคนทุกวัย มีทางเดินลาดสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ลูกหลานพามาเลยค่ะ ผู้สูงวัยรับรองว่าท่านจะรักจะ love ตลาดนี้แน่นอน ตะกร้าล่ะเขาก็จัดเตรียมไว้ให้พร้อมใช้ได้เลยนะคะ บริการยังเหมือนในห้างเดะเลย ตลาดสดธนบุรีเป็นตลาดเปิดใหม่ค่ะ เปิดได้ไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าตลาดมีความอลังการเวอร์วัง มีทุกสิ่งให้เลือกสรรค่ะ ใครชอบอาหารทะเลปิ้งย่างสดสดๆใหม่ๆ มาที่นี่เลย เขายกทะเลมารอไว้ให้แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชมพอเข้ามาเป็นไง สดกว่านี้ก็คงต้องงมในทะเลแล้วล่ะ
โอ้โหแม่ม
นึกออกไหม
ระบบแต่ละร้านวางดีมากเลยอ่ะ
โอ้โห ใช่ คุณผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นของสดของทะเลสดๆซื้อตรงนี้ปิ้งกินตรงนี้ได้เลย
ปิ้งย่างเลยใช่ปะ โอ้โหดูดิ
โอ้โห ดูดิหอยเหยปลาหมึกอู้ดูสิหอยเชลล์ญี่ปุ่นก็มี
บะหมึกเนี่ย สแกลลอป ฮอกไกโดเลยอ่ะดูดิกุ้งอ่ะ
ว้าว กุ้งตัวเบ้อเอิ้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตลาดนี้เลิศมาก มีโซนปิ้งย่างเอาคุณผู้ชมเนาะ เลือกกันสดๆตรงนี้ เผากันตรงนี้ แล้วก็กินกันตรงนี้เลยล่ะค่ะ จะสั่งปูร้านนี้สั่งหอยร้านนั้นกุ้งอีกร้านหนึ่งโอ้ยสะดวกสบาย ชอบร้านไหนแวะร้านนั้นค่ะ รับรองสดทุกร้าน กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ หอยเชลล์ญี่ปุ่น เชลล์ไทยก็มีหมึกก็มา ปูม้าเว้ย ปลาแทบทุกชนิดค่ะคุณผู้ชมนี่นี่นี่กระพงเขาเผากันสดๆตรงนี้เลยนะโอ้ยมีมากมายสารพัดสารพัน แม่หนูแหม่มกับป่า bobby ค่ะ ขอแวะร้านนี้หน่อยหนึ่งเพราะของสดเขาเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆเลย ที่ร้านมาดามเชง
เจ๊ใหม่ ร้านชื่อว่าอะไร
มาดามเชงค่ะ
ทำไมไม่ได้ชื่อใหม่
อ่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วของทะเลแม่แฟนเป็นคนบุกเบิกมาตั้งแต่แรก เรา
ชื่อแม่แฟน
ใช่ค่ะ แม่ทำอาหารทะเลมาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ แล้วหนูก็มารับช่วงต่อ
มารับช่วงต่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้นี่
ใช่
เออ
นี่มีน้ำจิ้มด้วย
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นเราคัดสรรวัตถุดิบเอง น้ำจิ้มเป็นทางร้านของเราทำเอง
โอ้ทางงั้น
ก็คือเจ๊ใหม่เลือก
วัตถุดิบทุกอย่างทุกอย่างเลย
พริก กระเทียม
ค่ะใหม่จะลงจ่ายตลาด
ทุกอย่าง
สองรส
เอง
อ๋ออันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ร้อยเดียวค่ะหนึ่งไม้ย่างก็พร้อมตัดแบบนี้เลยค่ะ
หนึ่งไม้นี่หนึ่งร้อยย่างให้
พี่หนูแม่
โอ้คุณผู้ชม
โอ้
นี่
ไม่มีสดมากกว่านี้แล้ว
<laughs>
ถ้าสดกว่านี้ป๋าต้องดำน้ำลงไปแล้วอ่ะ
ใช่ต้อง
นี่คุณผู้ชมอันนี้หนึ่งร้อยบาทย่างไม่ได้คิดค่าย่าง
จับเอง
ไม่คิดค่าย่างค่ะ
เพิ่มไหม แต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มก็มีให้
ซื้อ
ไม่ต้องซื้อค่ะ
นี่ให้
อ๋อเหรอ
นี่สำหรับกลับบ้านเองอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อตายแล้วคุณผู้ชมขามาเหอะฟิน
สีปลาหมึกที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
ใช่ สีปลาหมึกของเราไม่ได้ฟอกขาวค่ะ
อ้าว
ของเราเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่ ของเราเหมือนสั่งขึ้นมาแล้วเราสั่งลอกแล้วเราไม่ต้องใช้
แต่มันก็สวยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยแล้วค่ะเจ๊ใหม่
มีมีเทคนิคตอนยากอะไรไหม
มีค่ะ อ่า อันนี้นะคะ เราปลาหมึกนี่ส่วนมากใหม่ก็จะดีลจากแพโดยตรง
ค่ะ
นะคะ แล้วอ่าตอนตอนก่อนจะนำมาย่างมาเสียบไม้มันต้องมีเทคนิคของการล้าง
อืม
ของการล้างทำยังไงดูใต้ท้อง
อ๋อ
ใต้ท้องจะไม่ดำก็คือข้างๆนี้ก็
อันนี้เราเปิดแล้วใช่ไหมเราเปิดข้างล่าง
ใช่ค่ะ ก็คือจะไม่มีขี้ตัวดำๆแล้วเนี่ยค่ะ
อ่
อืมอืมอื
พี่หนุ่มแม่
า
มอืม
ใช่ค่ะ
สวย
ค่ะ แล้วตอนย่างนี่ก็คือต้องจุ่มซอส
สวยเลย เราจะมีซอสให้เนาะ
ใช่ค่ะ เราจะมีซอสย่างย่างก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะพี่หนุ่มแม่
อืม อืมอืม
มีปูด้วยแบบซื้อ
ใช่
อันนี้ยังไง
ปูกลับบ้าน
อันนี้เป็นปูค่ะพี่เป็นเป็นเป็นปูเป็นปูแกะค่ะ เป็นปูม้า
เท่าไหร่ถุงนี้
อันนี้ปู อ่า ถุงนี้อยู่ประมาณสักครึ่งโล โลหนึ่งสองพันห้าอันนี้ของเราก็จะสั่งมาจากทางใต้
อืม
อ๋อแกะเรียบร้อยพร้อมกินเลย
ค่ะ แกะเรียบร้อยเป็นไซส์จัมโบ้เราเรากั้นกั้นแนะนำเลยว่าทางตลาดมีเราร้านเดียว
อืม
ใช่
อืมจมูก
ที่เป็นไซส์จัมโบ้แบบนี้
ใช่ แล้วก็สด้แน่นอน
โอ
นี่พร้อมกินได้เลยแกะกิน
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็พร้อมนึ่งถ้าเกิดลูกค้าสั่งให้นึ่งก็คือนึ่ง
วันต่อวันเลย
อ่า ของจะเข้ามาวันต่อวันค่ะ
อืมอืม
แล้วแต่หมดหรือไม่หมดอะไรประมาณนี้
โอ้นี่มีนี่
ก็อยู่ที่เราเนาะเอาเฉพาะพอขายเ
นี่หอย
ใช่ค่ะ
พื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเก็บไว้
เราจะไม่ลงเยอะ
ใช่
หมดก็คือหมด
แต่เราจะใช่
หมดก็คือหมด
อ่า ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านมาถนนเส้นบรมเข้ามาตลาดนี้เราก็ขอเชิญชวน ให้เข้ามาที่ร้านมาดามเชงซีฟู้ดของเราอาหารทะเลจะครบวงจรค่ะ
อืม อืม
รับประกันว่าเกรดพรีเมียมแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
ร้านมาดามเชงดูแลโดยเจ๊ใหม่ ร้านนี้นอกจากของสดอลือลั่นแล้วค่ะคุณผู้ชม น้ำจิ้มซีฟู้ดว้ายเขาก็เด็ดมากแซ่บซีดถึงใจเลยนะ เจ๊ใหม่ใช้พริกขี้หนูสวนแล้วก็มะนาวแท้ๆเท่านั้นค่ะ ให้ราคาพุ่งไปกระสอบละ สามพัน ก็ต้องใช้มะนาวแท้ๆเท่านั้น เรื่องของสดน้ำจิ้มแซ่บไว้ใจเจ๊ใหม่ค่ะโอ้ยดูค่ะดูปิ้งกันสดๆอื้อหือมันน่ากินมากอ่ะไปค่ะคุณผู้ชมไปกันทั้งครอบครัวใครอยู่ละแวกฝั่งธนนะหรืออยู่ไหนก็ได้ค่ะคุณผู้ชมแวะมาได้ที่ตลาดสดธนบุรีมีเพื่อนชาวต่างชาติพามาได้เลยตลาดนี้อวดชาวโลกได้สบายเจ๊ใหม่เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นแม่ค้า คนขยันค่ะเดินไปเดินมาทั้งวันน่ะเพื่อบริการลูกค้าอย่างดีที่สุดอย่างนี้แหม่มบ๊อบก็มีของขวัญมอบให้นะ
อ๋อเออ
กินง่ายๆกินวันละซองกินกับน้ำเปล่าได้
จ้ะ
น้ำกาแฟก็ได้น้ำปั่นก็ได้
จ้ะ ใช่
อะไรก็ได้
ใช่
ไอ้ร้านนี้ร้านเต้าหู้
ค่ะ ขายมือมือขวิดเลยอ่ะยืนทั้งวันเลยอ่ะดูแกจะว่างไหมเนี่ย
ร้านเต้าหู้
ขอบคุณค่ะพี่ชงดื่มกับน้ำเปล่าก็ได้พี่ในกาแฟก็ได้
กาแฟก็ได้
ดื่มตอนเช้านะ
ใกล้ปีใหม่แล้วแม่มบ๊อบนำของขวัญของฝากมาแจกพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านเลยละค่ะน่ารักจริงๆเลยอ่ะพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าสารพัดปลาเผารออยู่
แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใช้ง่ายๆ แค่สระ
ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด Wellness Reju มาแล้วยัง
มาค่ะมามาค่ะมาแม่มบ๊อบพาออกไปหาคนทำมาหากินที่ตลาดข้างนอกกันบ้างค่ะมากันที่ตลาดสดธนบุรีโอ้ยของละลานตาละลานใจเรื่องทะเลเผาบอกเลยไม่ต้องไปถึงริมทะเลแล้วนะคุณผู้ชมที่นี่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรค่ะสดสะอาดน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ราคาก็ยุติธรรมไม่ได้แพงเลยนะคะปูตัวโตนึ่งให้เสร็จพร้อมน้ำจิ้มโลละสี่ร้อยบาทนะคุณผู้ชมถ้าใครชอบแนวปลาเผาปลาช่อนเผาปลาหมอเผาเกลือเนี่ยมาร้านนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมจุดใต้ตำตอไปไปมามาเราเห็นในไลฟ์ของพี่ไฮาย
เขาชอบมาตลาดนี้
มาตลาดนี้บ้าน
มาร้านนี้ด้วย
บ้านนางอยู่ฝั่งนี้ไง
มาร้านนี้ด้วย
อาจำเป็นต้องเป็นร้านนี้ด้วยชื่อพี่อะไรคะ
พี่นัท
พี่นัทสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
พี่นัทสวัสดีครับสวัสดีครับจำเสื้อนี้ได้เลยแม่ม
ทำไมป๋าสะดุดตาตรงเสื้อเพราะว่า
น่าจะเป็นอีสานสกลนครแน่
มันเป็นผ้าย้อมครามค่ะพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ฮะ ผมอยู่สกลนครครับ
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเต่างอย
อันนี้เราทาแร่
ของเราอยู่ทะเลอยู่สกลนครเหมือนกันพี่จ๋า
อ๋อผมอยู่ ครับผมเป็นภาคเมือง
เฮ้ยแล้วพี่ขายขายนานหรือยังเนี่ย
เป็นฝั่งเมือง เริ่มขายปลามา ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ
โอ
แต่มาตลาด้นี้เพิ่งมาเริ่ม
ใช่ตั้งแต่ตลาดเปิดครับ
มีปลาอะไรบ้าง
ปลาช่อนหมดไปแล้วนะฮะตอนนี้มีมีกระ
อ่าหมดแล้ว
โอ้
พงครับหมดแล้วฮะตอนนี้มีกระพงมีทับทิม
ทับทิม
ปลานิล
ปลานิล
คุณหมอ
คุณหมอคุณหมอปลาหมอค่ะป๋านี่ปลา
ครับคุณหมอครับ คุณหมอ
ไม่
หมอ
ครับปลาหมอครับ
เคยกินนะ
บางคนชอบบางคนชอบใช่
ครับแล้วก็มีปลาสบะอันนี้เจ้าของทะเล
ปลา อันนี้ซาบะเนาะ
แล้วก็ปลาดุก
และอันนู้นปลาดุกแล้วก็มีสะเดาหวานแต่ที่พิเศษคืออันนู้นคือ
สะเดาน้ำปลาหวาน เอ่อเป็นชุดเมี่ยง
เป็นเป็นชุด ชุดเมี่ยงค่ะพี่
ครับ ชุดเมี่ยงครับ
ใครอยากได้ชุดเมี่ยงไปกินก็เพิ่มอีกสี่สิบบาท
เพิ่มสี่สิบครับอ่าฮะ
แล้วก็
กินกับปลาใช่ไหม
แช่ตู้เย็นตรงนี้เลยสดๆเลยเย็นๆฉ่ำๆ
ครับปกติปลาเรามีมีน้ำจิ้มให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าอยากได้ชุดเมี่ยงก็จะเพิ่มสี่สิบ
เห็นไหม เพิ่มอีกสี่สิบ
โอ้น่ารัก
ครับ
บาท
ราคายังน่ารัก
โอ้สะดวกอะพี่สะดวกสะดวก
ครับไม่ต้องไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรนะฮะทานได้เลยครับ
ใช่วันหนึ่งเคยนับไหมคะพี่ว่าปลาเนี่ยขายกี่ตัวรวมเบ็ดเสร็จแล้วอะค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ทั้งหมดน่าอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบตัวได้ครับ
ขายตั้งแต่กี่โมง
เริ่มขายตอนสิบเอ็ดโมงครับเป็นสิบโมง
แล้วเมื่อกี้หนูเห็นพี่เดินไปเดินมาพี่เผาเองเดินขายเองเหรอจ๊ะ
อ่าใช่ครับก็ต้องขึ้นย่างเองแล้วก็เผาเองแล้วขายเอง
แล้วไม่นั่งด้วย
ไม่นั่งครับนั่งไม่ได้ครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มัน คือถ้านั่งก็เหมือนกับว่าร้านเราเนี่ยขายไม่ดีหรือไม่ก็อาจจะเอ่อ ไม่ให้ความสนใจกับลูกค้า
อ๋อ
หรือเราต้องต้องต้อง
บูบี้ดูวิธีคิดสิ
ต้องยืน
วิธีคิดน่า
อืม
ครับต้องยืนครับนะฮะ
รักมาก
ไม่ไม่เมื่อยเลยเหรอ
มันก็มีเมื่อยบ้างครับ
ทำไมไม่ใช้ลูกน้องอ่ะ
ลูกลูกน้องก็
มีลูกน้องไหมคะ
เออแต่ก่อนเคยมีครับ
กี่คน
ครับ
หกคนครับ
แล้วไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เขาเขาฉกเงินไปนะครับนะฮะ
อ๋อเอาเงินขายของนี่แหละ
ครับเอาเงินขายของเนี่ยก็ไปครับ
ไปเลย
ใช่ครับแต่มันนานแล้วนะประมาณสักเป็นสิบกว่าปีที่แล้วแล้ว
โอ้
มันเลยทำให้พี่คิดอะไรได้
ก็ก็คือตอนนี้ก็เลิกเลิกจ้าง
ทำเองดีกว่า
เราทำอีกดีกว่า
เรี่ยวแรงเรานี่แหละ
ทำไม
ใช่ครับ
เมื่อยก็ต้องยอมนะพี่เนาะดูดิปลาแกจะหมดแล้ว
เมื่อก็ต้องยอม
จัดไปจัดมาจัดไปจัด
อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
เนาะ
ใช่คือเราต้องแต่งหน้าร้านด้วยครับพวกนี้ฮะต้องจัดร้านให้มันมันดูดีให้มันสะอาดให้มันของมันน่ากินอะไรอย่างนี้ครับ
น่ากินโอ้
พี่พี่เวลาพี่เมื่อยพี่ทำไงอ่ะ
กลับไปก็ให้เมียนวดครับ
นวดให้ไหม
นวดมันก็แต่มันก็ด่าแต่มันก็ด่านะครับมันก็บ่นฮะบ่นทั้งบ่นทั้งด่าครับ
เออ
เฮ้ยที่นวดเนี่ยเพราะว่าเราเจ็บไหมมีเจ็บไหม
อ่าฮะ มีเจ็บครับ
เออแม่แม่แม่
เห็นไหมพี่นัท พี่นัทมาถูกจุดทานถูกจุดหนูแม่มาเคยเป็นหนูแม่ก็เหมือนกันให้ผัวนวด
มีมีของดี มันเริ่มขี้เกียจแล้วเออไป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 แบบนี้ไหม
นวดก็แป๊บๆนะฮะคือคือ
ไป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 
ใช่
ไม่พอ
ไปไปไปแล้วพอแล้ว
ใช่ พี่นัทเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวมานั่ง
นัท ทิ้งร้านสักสักห้านาทีได้ไหมจ๊ะ
เอ่อได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้เนาะพี่นัทเดี๋ยวมาคุยกันหนูตรงนี้หน่อยแกลังเลนิดนึงด้วย
ครับ
โอเค นะเมื่อกี้นี่ตอนบอกเมื่อยอ่ะเมื่อยขนาดไหนอ่ะ
โอ้เมื่อยตั้งแต่ น่องจนถึงเอวเลยฮะ
เพราะว่าพี่ยืนกี่ชั่วโมง
แบบ มันจี๊ด ยืนอยู่ประมาณ
มันจี้ด้วย
แปดชั่วโมงครับต่อวันครับคือเราต้องยืนแล้วเดิน ยืนแล้วก็เดิน
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเริ่มต้นนะพี่ของหนูแหม่มเคยเป็นเหมือนหนูแหม่มเป๊ะเลยค่ะพี่นัทขาหนูแหม่มเนี่ย
ครับ
น้ำหนักตัวด้วยของหนูแหม่มมาเวลายืนอยู่บนเวทีอ่ะใส่ส้นสูงโอ้โหเวลาปวดนะมันแบบมันมันมันเข้าไปถึงกระดูกนะจากส้นเท้าขึ้นมาหัวเข่าขึ้นมาถึงสะโพกกินยาแก้ปวดนานจนจนแบบเราเราเริ่มไม่ไหวไงกระเพาะกระเพาะเราก็ไม่ไหว
ใช่ นะฮะ
มันถึงหลัง
ปวดช่วงช่วงหลังครับปวดช่วงหลังครับ
ช่วงหลังต้องระวังมากเราเนี่ยพยายามหามาแล้วไม่รู้จะไปทางไหนจนวันหนึ่งเขาบอกว่าคอลลาเจนสิเพราะว่าข้อต่อตามร่างกายของเราเนี่ยพอเมื่ออายุมันมากขึ้น คอลลาเจนเหล่านั้นน่ะมันหายไปแล้วมันไม่ผลิตเนื่องจากว่าเราแก่แล้วทำไงอ่ะเขาบอกก็ต้องหาคอลลาเจนกินคอลลาเจนในท้องตลาดมีเยอะมาก พี่นัทในท้องตลาดไม่รู้จะเลือกยังไงจนวันหนึ่งหนวดมาเจอ
ครับ แล้ว มีอะไรมีอะไรแนะนำผมไหม
นี่เลยหนวดมาเจอคอลลาเคนโกอันดับแรกที่เลือกเพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะ
นี่ ครับ
เป็นส่วนผสมต่างๆเป็นเกรดพรีเมียมใส่อะไรบ้าง คอลลาเจนเปปไทด์แน่นอน แคลเซียม L-threonate ผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม ยังไม่พอ คอลลาเคนโกะนะคะ เขาไม่หยุดนิ่งค่ะ เขาพัฒนาสูตรอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดใส่วิตามินต่างๆ เข้าไปด้วย B C K D กว่า สิบ ชนิด เรารู้จักกันมาแรม ห้าหก ปี ไม่เปลี่ยนแล้วยังกินอยู่ตลอดไป หลายคนถามหนูแบบว่าเวลากินกินยังไงป๋าลองสาธิต้สิ
โอ แค่ผสมน้ำกินได้เลยปกติผมจะกินตอนเช้า
สามารถผสมได้ทั้งในน้ำเปล่า น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็น ใส่ในกาแฟเครื่องดื่มที่คุณชอบสามารถใส่ได้หมดเลยหนึ่งซองหนึ่งซองค่ะพี่นัทขาก่อนอาหารเช้า อยากให้กินตอนท้องว่าง เพราะว่าทุกอย่างที่เราใส่ไป มันจะดูดซึมได้เป็นอย่างดี พอดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราแล้ว กินอย่างสม่ำเสมอหนูแบบแนะนำมีบางคนบอกว่ากินสองซองได้ไหมคืออย่างนี้เต็มโดสหนึ่งซองเนี่ยคือเต็มโดสแล้วแต่ถ้าหนึ่งซองเนี่ยก่อนอาหารเช้ากินกรึบกลืนได้เลย น้ำเปล่ากินง่ายไม่มีกลิ่นคาว ตอนนี้อยากจะบอกพี่นัทหนูแหม่มกลับมาเลี้ยงลูกน้อย ออกกำลังกาย ถ้าหากว่าใครได้ติดตาม Facebook Instagram หนูแหม่มนะคะ จะรู้ว่าหนูแหม่มออกกำลังกายหนักขนาดไหน เพราะว่าหนูแหม่มกินอย่างสม่ำเสมอ คุณผู้ชมเอาอย่างนี้วันนี้มาถึงนี่แล้วเนี่ยการจัดโปรของเราคุณผู้ชมบอกก่อนนะว่าอย่าชะล่าใจ เราจะจัดโปรเฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินที่หนูแหม่มกำลังพูดอยู่ตอนนี้เท่านั้น ถ้าเลยวันนี้ไปคุณจะไม่ได้โปรนี้อีกแล้ว ถ้าคุณสูญเสียโปรนี้ไปคุณจะเสียใจมากๆ เพราะว่าหมดแล้วคือหมดเลยหนึ่งกล่องใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอแถมสามกล่องใหญ่ ยังไม่พอถ้าคุณโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดตอนนี้หนูแหม่มขอแถมแบบพกพากล่องเล็กให้อีกหนึ่งกล่องเท่ากับได้ห้ากล่อง
เยอะมากเลยแหม่ม
ห้ากล่องนี้ถ้าเป็นราคาเต็มคุณผู้ชมจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายราคานั้น คุณจ่ายตอนนี้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเซตนี้บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเฉลี่ยต่อวันวันละไม่ถึง สามสิบ บาท เป็นคุณผู้ชม คุณผู้ชมเอาไหม เอาอย่างแน่นอนฟังโปรให้ดีๆ กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้ เราให้กล่องใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมาซื้อหนึ่งกล่องแถมสามกล่องใหญ่เป็นสี่แล้วนะหนูแหม่มขอแถมแบบพกพากล่องเล็กให้อีกหนึ่งกล่องเป็นห้ากล่อง ปกติราคา แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด คุณผู้ชมค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ โปรนี้มีในรายการนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ
รายการจบแล้วไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มารอเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไม่ได้เลยอ่ะ
รอรอไม่ได้แล้วค่ะ
ครับผมซื้อราคาเดิมดีมากเลย
<laughs> เอาราคาไหน
ครับ
เอาราคา พันเก้าร้อย หรือเอา แปดพัน
ราคาพันเก้าครับ
เออ
เอาราคา พันเก้าร้อยคุณผู้ชมเอาไหม
นะครับ
ปกติหนึ่งกล่องนี้จะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณซื้อหนึ่งกล่องใหญ่ เราแถมให้อีกสามกล่องใหญ่ ถ้าคุณโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้หนูแหม่มแถม กล่องเล็กแบบพกพาให้อีกหนึ่งกล่อง เท่ากับว่าคุณได้ทั้งหมดเนี่ยห้ากล่องคุณผู้ชม ราคาเต็มจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
โอ้
แต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเกือบหมื่นเกือบหมื่นคุณผู้ชมคุ้มมาก
เกือบหมื่นนั่นน่ะ ครับ
ๆ เลย กดเลยค่ะคุณผู้ชมขา หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ ไม่อยากให้สแกนแล้วรอ ไม่อยากให้กดแล้วไม่ซื้อวันนี้คุณผู้ชมขา เงินไม่มีไม่ต้องกังวลใจ โทรไปหา หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้ก่อน จองไว้ก่อนก็ได้ เอาโปรวันนี้โปร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้งหมด ห้ากล่องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ ยกไปทั้งหมดเลย ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว โปรนี้คุ้มที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจัดโปรนี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเมื่อไหร่จองสิทธิ์ไว้ก่อน หรืออยากจะจ่ายเป็นบัตรเครดิต อยากจะผ่อนชำระ คุณโทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้เลยค่ะ คุ้มไหม
คุ้มมากเลยครับ
นั่นลองชิมลองชิมลองชนแก้ว
อ่ะหนูชงให้แล้วพี่
เออ
นี่ยกให้พี่นัทเลยค่
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โปรเด็ดโปรดีแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชม แม่หนูแหม่มการันตีขนาดนี้ต้องจัดเป็นของขวัญของฝากให้ญาติผู้ใหญ่คนละเซตในปีใหม่นี้แล้วล่ะค่ะ พักแป๊บหนึ่งเนาะช่วงหน้าแซลมอนซาชิมิรออยู่ค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ แคนดี้แคนดู นวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
เรื่องของสดของอร่อยไว้ใจตลาดสดธนบุรีค่ะ ร้านนี้ทำไมคนดูมุงกันเยอะจังเลยเนาะเขาขายแซลมอนค่ะ ราคากันเองมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่มีบริการแล่ให้สดๆตรงนี้เลย จะเอาไปหม่ำที่บ้านหรือหม่ำตรงนี้ก็ตามสะดวกของคุณลูกค้าเลยค่ะ
น้องนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เมื่อกี้นี่เดินเข้าตลาดนะไม่รู้ป้ายของนิวนะมันเด่นจาก
โดดเด่นมากเลยอ่ะ
จากที่จอดรถเลยอ่ะ
หนูขายอะไรลูก
อ๋อแซลมอนครับแซลมอนซาซิมิ
อย่างเดียวเลย
ก็มีมีหลายอย่างครับมีแซลมอนมีปูชื่อร้านออเดอร์ซีฟู้ดครับ
ชื่อร้านชื่อร้าน Order Seafood
ใช่ครับ
ซีฟู้ด ได้ถามอันนี้เรื่องแซลมอนแซลมอนอันไหน
เออตัวนี้นอร์เวย์ครับนอร์เวย์
สุนอร์เวย์
ใช่ครับ
มันอร่อยมันอร่อยยังไง
ทำไมมันอร่อยจากอันอื่นยังไงลูกทำไมหนูเลือก
เออแซลมอนนอร์เวย์เนื้อมันจะนุ่มครับแล้วมันจะมีหวาน
นุ่ม
แล้วคนไทยก็ถูกปากด้วยใช่ไหมเออหนูแพ็คเป็นชิ้นๆไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอถ้าใครมาซื้อเอาชิ้นไหนหนูหั่นให้เลยถ้า
แล่ให้สดๆครับแล่ให้เลย
พร้อมที่จะกินเลยแล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้เลยแล้วถ้าอยากได้กินดองอ่ะ
พร้อมทานได้ครับ ดองเรามีครับแซลมอนดองก็มีกุ้งดองก็มีครับ
นี่หนูแบบครบวงจรเลยเหรอลูกเหรอ
ครบวงจรของแซลมอนครับ
ที่เกี่ยวกับแซลมอนเลย
ใช่ครับใช่
ข้อหนึ่งที่เด่นที่สุดของแซลมอน เราต้องรู้เรื่องอะไร
ลายปลากับไขมันตัวครับ
อืม
ตัวเขาต้องดูว่าความความหนาแน่นของตัวเขาว่ามันจะเป็นยังไง
มีดต้องเรียนด้วยไหม
มีดต้องเรียนครับเรียนการรับมีด
อืม
รับมีดต้องคมไม่คมเนื้อมันจะแตกครับ
โอ้โห เหมือน เหมือนไปเห็นเหมือนแบบมีดญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
ใช่ครับเป็นมีดญี่ปุ่น
แบบซาชิมิเลย
ซาซิมิ
โอ้โห
มันจะยาว
ยางาชิบะครับ
คมแชบแชบแชบเลยอ่ะ
อ่า มีดมีดแร่ซาซิมิเป็นมีดยายาชิบะเออ
มีคมนะ เจอนิ้วเคยโดนไหม
ก็มีครับมีมีอุบัติเหตุมีครับเคยโดนไปแปดเข็มพี่
ต้องมีบ้าง โอ
ทำไมทำไมทำไม
้
ก็ ด้วยความที่ผมเป็นคนที่เช็ดมีดตลอดใช่ไหมครับแล้ววันนี้ลูกค้ายืนคุยด้วยเขาชวนคุยไปเรื่อยครับผมก็เช็ดมีดเอาคมเข้าหาตัวครับ
มีดอ่ะ
การรับมีดเหรอครับ
เออว่าเราต้องรับเองหรือต้องให้ใครรับก็ได้
ต้องรับเองครับต้องรับเองเออความเชื่อผมอะผมเคยให้ลูกน้องอะรับ แล้วก็บาดผมไปแปดเข็มเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่ให้ใครจับมีดอีกเลยต้องรับเอง
อ่า
คน
อ๋อ
คือคนในร้านเนี่ยรับของคนอื่นน่ะมันก็จะบาดอีกคนหนึ่ง
ใครของมันของใคร
ใช่ของใครของ
มันมันเหมือน
ของมันใคร
มา
ของใครของมัน
ของมัน
ใช่ครับ
เนาะมันมีจิต
ใช่
ใช่ใช่
วิญญาณของตัวเองอยู่ในนั้นน่ะถ้าคนอื่นมาทำนี่เป๋เลยเป๋เลย
ใช่เลย ใช่ครับ ผมก็ลองอีกรอบมันก็โดนนี่เหมือนกัน
วันหนึ่งกี่ตัวแซลมอนอ่ะ
วันหนึ่งตอนนี้เหรอครับ
เคยเยอะสุดอ่ะ
ประมาณสี่เออเยอะสุดก็ยี่สิบหลังแปดสิบตัวครับมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์หนูก็สามารถฟาดเข้าไปห้าสิบถึงแปดสิบตัวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ พอดีช่วงที่น้องเขาทำ TikTok แล้วมีคนดูขึ้นไปสิบหกล้านวิวครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้ลูกค้าเราก็เข้าไปคอมเมนต์ในนั้นต่อคอมเมนต์สี่พันกว่า
ก็โอ้โห ก็เลยตามมาเลยทีนี้หนูราคาหนู
ใช่ครับ
อืม
ขายยังไงหนูลองบอกสิ
เอ่อตามน้ำหนักครับเป็นกิโลกิโลละแปดร้อยสี่สิบบาทครับ
โคโล
อันนี้หนูชั่งแล้วถูกไหม
ช่างแล้วครับช่างแล้ว
แล้วแต่ว่าคุณอยาก
อันนี้นอร์เวย์หมดเลย
นอร์เวย์หมดเลยครับนอร์เวย์
อืมแอนส่วนอื่นอ่ะไอ้ตรงหัวตรงแก้ม
อ๋อขายได้ครับขายได้มันจะเป็นชิ้นส่วนอะไรพวกนี้เขาจะไปต้มซีอิ๊ว
ตรง ครับ
อ๋
ต้มยำได้ครับ
อ่า
อ
เขาผมจะมีคนรับซื้อหมด
ไปอย่างนี้เราซื้อไปย่างกินก็ได้
อ๋อรับซื้อหมด
ใช่
ใช่ไหม
ได้ครับสเต็กได้
เนี่ย
ก็คือเป็นเป็นกิวได้เลย
ซีอิ๊วได้ ได้ครับ
อยู่ได้เลย
เออ ถ้าอยากมากินให้ทำยังไงฝากร้านสิลูก
ก็ฝากร้านออเดอร์ซีฟู้ดไว้นะครับตลาดสดธนบุรีครับอยู่อยู่พุทธมณฑลสายสองครับอยู่ด้านหลังของซอยสี่นะครับซีฟู้ดซอยสี่
มัน
คุณผู้ชมไม่ได้ยุ่งยากเลยคุณผู้ชมเดินเข้ามาเรื่อยๆหนูแบบไม่อยากให้แบบยืนเฉพาะข้างหน้าเห็นแล้วแบบรู้สึกอิ่มแล้วฉันกลับดีกว่าอยากให้อิ่มแล้วแต่เดินดูให้ทั่วเพราะครั้งหน้าคุณจะไม่พลาดเข้ามาร้านเขาจะโดดเด่นมากเลยจะแต่งสไตล์คล้ายๆญี่ปุ่นเงินที่กำไรก็ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ
ทำอ่ะ
จะอยู่ที่ร้านหมดเลยครับใช่เลยครับเขาบอกพอได้แล้วครับ
เอาลงมาแต่งร้านใช่ไหม เฮียว่าไงฮะ อ๋อเหรอแล้วแล้วแล้วฟังไหม
ไม่ฟังครับคุณพี่คนเราหยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้
เราเสพติดไปแล้วเนาะเสพติดไปแล้วขอบคุณน้องนิวคร
ใช่ครับ
ครั
ับ
ครับขอบคุณมากคร
บครับครับ
ขอบคุณมากลูกัไป
บ
ร้านนี้เขาดังใน TikTok ด้วยนะคุณผู้ชม ลูกน้องเขาแล่ปลาโชว์ค่ะ คนก็ติดใจในลีลาการแล่หรือติดใจในหน้าตาเราก็ไม่รู้นะ ยอดวิวทะลุสองล้านหนุนโอ้โหลูกค้าก็ตามมาอุดหนุนกันเพียบเลยละค่ะ ส่วนเรื่องความสดนะ ก็ไว้ใจเขาได้เลยละค่ะ
ป๋าจิ้มสิป๋าจิ้ม
This is my recipe like this นี่
ป๋าต้องจิ้มนิดนึง ป๋าอย่าใกล้มากหน้าใหญ่
อืม fresh เลย
ใช่
มา
ครับวันนี้เมนูแนะนำเลยนะครับของที่ร้านเป็นการแกะวิจิตรศิลป์เลย
คิดผิด คิดไปเอง
หยิบกินเลยนะ ใช้มือแล้ว
อันนี้เท่าไหร่จานนี้เท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบ ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ป๋า ปูน่ากินมากเลยส่วนอันนี้เป็นกุ้งนะคะกุ้งเผา โอ้แม่เจ้านี่หอย
สดมากเลย
รสมากเนาะคุณผู้ชม หมดจานนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห คุ้มสุดๆไปเลยเว้ย อยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ต้องยกขยงคนในครอบครัวไปตลาดธนบุรีกันแล้ว
วันนี้เราแค่แวะแค่ไม่กี่ร้านเอง
ใช่
ร้านอาหารเยอะมากเลย เราคิดถึงเพื่อนต่างชาตินะ เราอยากพามาดูเมืองไทยมีอาหาร
อร่อยอร่อยสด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 
อร่อยมาก สดมากเลย
ราคาน่ารัก
สะอาดราคาน่ารัก สะอาดเรียบร้อย
สะอาดอันนี้ อันนี้ confirm นะเรื่องของความสะอาดเนี่ยเรา confirm เลย
โอ้ ถ้า
ใช่นี่เรากำลังถ่ายรายการอยู่
ถ้าผู้ชมมานะ แวะร้านไหนก็ได้ ยินดี คิดว่ายินดีต้อนรับ ทุกคนเลยอ่ะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะมาวันนี้วันเดียวเนี่ยเวลาไม่พอ
ไม่พอไม่พอมันไม่พอ
เรายังมีอีกฝั่งหนึ่งของตลาดคุณผู้ชมน่าสนใจน่ากินทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รอช้าวันนี้เราจะกินหมดนี้เลยนะกับทีมเราพรุ่งนี้นอนนี่นอนนี่นอนนี่พรุ่งนี้ไปฝั่งนู้น
ไอเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวไป โอ้โห
เออนะ
รับรองจะอึ้ง
อ่ะปิดรายการนี้ลาคุณผู้ชมไปไปก่อนนะคะพูดสิ
โอ้หมดเวลาแล้วเพราะว่าเราต้องรีบกิน นะเราต้องรีบกินนะ
แล้วพรุ่งนี้เรามาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้เรามาใหม่นะเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบ่ายสองโมงยี่สิบช่อง WORKPOINT ยี่สิบสาม กินไปก่อนสวัสดีครับ
ลาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้ค่ะ อย่างที่ป๋า bobby บอก ยังอยู่ที่ตลาดสดธนบุรี โอ้โหเขามีอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม โคมไฟระยะมาเลย ความไฮโซสวยหรูในตลาดสดเกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ ส่วนราคานั้นติดดินมาก พรุ่งนี้พบกันค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิง